ถ้าคนเราเนี่ยครับเต็มที่กับหน้าที่เราได้บรรลุทุกอย่างแล้วครับเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปกังวลถึงมัน
และนี่ก็คือคุณต้องไอดอลนะครับ สุดท้ายนี้ครับพี่ต้องอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่ดูอยู่ที่มีความฝันบ้างครับ
โอเคครับบาสถึงน้องๆที่มีความฝันนะครับก็ ชีวิตวัยรุ่นนะครับต้องไล่ตามความฝันของตัวเอง Follow your dreams. Life is short. Do it now.
นี่ไงละมึง ชีวิตในฝัน ตี 2ยังอยู่ออฟฟิศส่ง artwork 9 โมง ฝันไปเหอะว่าจะทำเสร็จ ทำไมไม่มีใครบอกวะว่างานในฝันจะทำให้เราอดไปเที่ยววันเสาร์นี้ด้วย
นี่ไงล่ะ งานในฝัน ต้องมาเถียงกับผู้โดยสารเรื่องปิดมือถือบนเครื่องเป็นรอบที่ล้าน
งานในฝัน ทำให้เราต้องทะเลาะกับผู้รับเหมาเรื่องเดินสายไฟอ้อมเสาแบบวันเว้นวัน
อย่างที่เขาพูดไว้อะครับถ้าเราได้ทำงานในฝันของเราแล้วมันก็เหมือนเราไม่ได้ทำงาน
พ่องสิ ก็ก่อหูแบบนี้ไง พวกเราก็เลยคิดว่าในความฝันมีแต่เรื่องสวยงาม ทำไมไม่บอกความจริงกันไปเลยวะ ความจริงที่สัมภาษณ์ออกนิตยสารแล้วมันไม่ค่อยเท่ ความจริงที่พูดอยู่ในทีวีแล้วมันไม่คูล
แล้วผมให้น้องส่งไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
ความจริงที่อาจจะโหดร้ายเกินไปที่จะบอกกับวัยรุ่นว่าในความฝันเหล่านั้นยังมีวันที่น่าโมโห
ฮัลโหลคุณจอยครับครับผม
วันที่น่าอึดอัด
วันที่ตี 2ยังนอนไม่หลับ
วันที่ตี 4ยังไม่ได้นอน
วันที่ไม่เข้าใจว่าลูกค้าจะอยากให้โลโก้ใหญ่ขึ้นอะไรนักหนา
ก็บิดอีกนิดนึงอะคือโลโก้ตอนนี้
วันที่พบว่าหลังเส้นชัยของความฝัน คือความจริงที่ไม่ได้สวยงาม
เฮ้ยแต่ที่พูดมาเนี่ย ไม่ได้หยุดไล่ตามความฝันนะเว้ย เพราะถึงแม้ว่าจะมีวันที่เฮงซวยไม่ต่างจากงานอื่นๆแต่งานในฝันเนี่ยแหละทำให้เราพร้อมที่จะแลก พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะฝ่าฟัน จงเติบโตเลิกมองความฝันแค่มุมเดียว เตรียมตัวเตรียมใจให้สู้ แล้วคุณจะไปถึงความฝัน และชนะความจริง